สาธุสาธุสาธุ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า มื้อนี้ลูกหลานได้มาขอโชคขอลาภ กับสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาหรือว่าพระนางเรือล่ม มื้อนี้ลูกหลานชื่อว่านายชวกิจบุญเพิ่ม นายธนทรโรจน์สู่สมแก้ว นายจักรพันธ์ทองรัศมี ขออนุญาตมาขอโชคขอลาภกับ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทา พระนางเรือล่ม ลูกเทวาลูกเทวี เจ้าที่เจ้าทาง รวมถึง กุมารทองกุมารี ในวัดกู่แห่งนี้ ขอให้การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในครั้งนี้ ให้เกิดเป็นเลขมงคล ในการที่ลูกสิหยิบจับล้วงไหมงคล ทั้งสามเทื่อ หยิบจับตัวใดให้เป็นเลขมงคล ที่สิมา ในงวดสิฮอดนี้วันที่หนึ่ง มีนาคมพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทา หรือพระนางเรือล่ม โปรดเมตตาลูกหลาน หยิบจับอันใดก็ให้เป็นเลขมงคล ผ่านให้มงคลสาธุสาธุ สาธุ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องบัดนี้สาธุ เอา ครั้งที่หนึ่งครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับ ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาเพิ่นสิเมตตาตัวใดครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเอาพี่น้อง ครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่หนึ่งครับพี่น้อง ได้สามครับ สามครับพี่น้อง ครั้งที่หนึ่งล้วงไหมงคลได้เลขสามครับ ต่อไปครั้งที่สองครับพี่น้อง ล้วงไหมงคลหยิบจับอันใดให้เป็นเลขมงคลเด้อบารมีของพระนางเรือล่ม ครั้งที่สองมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าจะได้ตัวใดครับ อืม อันนี้บ่มีเลขครับให้ไปตีเป็นศูนย์เลยครับพี่น้องหยิบจับขึ้นมาบ่มีตัวเลขครับถือว่าเป็นศูนย์ครับพี่น้อง ให้ขอให้เป็นศูนย์เด้อพี่น้อง เป็นศูนย์ครับ ครั้งที่หนึ่งได้สามครับครั้งที่สองได้ศูนย์ครับพี่น้อง นี่ครับอ่ะต่อไปครับพี่น้องตามต่อครับครั้งที่สามครับหยิบจับตัวใดให้เป็นเลขมงคลเด้อ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาพระนางเรือล่มลูกเทวาลูกเทวีครั้งที่สามครับได้ตัวใดครับ ได้ตัวใดครับพี่น้อง หกครับ ได้หกครับพี่น้องได้หกครับ อืม พิจารณาได้ครับพี่น้องเราเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสามศูนย์หกครับพี่น้อง สามศูนย์หกกับหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งครับ